สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมา pick a card นะคะ pick a card นะ มีไพ่อยู่นะคะ4กองการ์ดนะคะ The Fool The World The Devil The Hermit นะคะ ตรงนี้จะเป็นนะคะ สำหรับผู้ที่โชคดีพบคลิปนี้นะคะ Random นะคะ ข่าวดีความรักนะคะจากจักรวาลนะคะถึงคุณแบบเซอร์ไพรส์นะคะก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อันนี้จะให้ angel นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลนะคะเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะช่วยตอบนะคะ guideline ปัญหาความรักของคุณ อันนี้เป็นแบบเซอร์ไพรส์นะคะเนาะ The Fool The World The Devil The Hermit นะคะ อธิษฐานจิตแล้วก็เลือกพลังงานเนาะนะ ก่อนที่นะคะเราระหว่างที่เรา จะทำสมาธิเลือกกองการ์ดนะคะหมอขออนุญาตแจ้งข้อมูลนิดหนึ่งเนาะ สำหรับท่านใดที่นะคะแอดไลน์มาสนใจที่จะรับเลขมงคลเนาะนะคะก็คือถ้าเกิดรับวันนี้วันที่ 13 คุณจะได้ตัวเลขมงคลนะคะจัดเสร็จจะส่งให้ 3 วันเนาะประมาณวันที่ 16 นะคะซึ่งนะคะเลข 16 เนี่ยมันจะเป็นเลขที่ JP16 ก็คือเป็นช่องนะคะตัวเลขช่องของหมอแจนเนาะหมอบอกเลยนะคะใครที่ต้องการแบบเลขเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์ความรักนะคนรักนะคะเป็นที่หนึ่งในดวงใจของใครสักคนหนึ่งหรืออะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะสามารถจัดได้เลยวันนี้นะคะหมอบอกเลยนะก็คืออันนี้นะคะใช้แค่วันเดือนปีเกิดถ้าวันเดือนปีเกิดหรือวันที่เกิดไม่แน่นอนก็ใช้ตามบัตรประชาชนหรือใช้แค่ชื่อกับนามสกุลของคุณก็ได้นะคะเนาะแอดไลน์มาแล้วหมอจะให้รายละเอียดเนาะ ถ้าเกิดว่าเน้นเกี่ยวกับการเงินนะคะ299 บาทแต่ตอนนี้มันหมอจะจัดแบบภาพรวมนะคะมันจะมีหลายราคาเนาะอันนี้ต้องหมอต้องแจ้งก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่นะคะคนไหนที่แบบว่า ได้เลขไปแล้วดีแล้วก็ส่งรีวิวมาให้ใน LINE หรือใน YouTube อะไรเงี้ยหมอต้องขอบคุณมากเลยนะที่รีวิวกันมาบอกว่าความรักกับแฟนคุยกันเข้าใจมากขึ้นเนาะการติดต่อสื่อสารดีขึ้นมีเงินอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกับคนต่างชาติแล้วก็เขาอะก็แบบว่าเราก็ไม่ได้ขอเงินอะไรนะก็ คือน้องคนนั้นเขาก็มีตังค์อยู่แล้วอะใช่ไหมคะทีนี้ คือแบบว่าคนที่เป็นแฟนอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบผู้ชายอะเขาก็อยากแบบแสดงความแบบสุภาพบุรุษแบบดูแล take care ก็ส่งเงินมาให้ใช้อะไรประมาณนี้เนาะคือมันก็จะดีคนที่แบบติดต่อสื่อสารงานค้าขายเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยคนจะมีนะคะหมอบอกเลยว่าเลขมงคลตัวนี้คือดีเพราะปกตินะคะ คนที่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จัดเหมือนกันอาจารย์ครูบาอาจารย์เดียวกันอ่ะ1,990นะที่รักหมอไม่ได้คิดแพงหมอบอกเลยนะอันนี้คือเราต้องแจ้งให้ทราบเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งอ่ะถ้าเกิดคนที่แอดไลน์มาไม่เข้าใจบางคนก็ฟังแต่ช่วงที่ไพ่เนาะหมอต้องขออนุญาตแจ้งก่อนเนาะแล้วก็ท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวก็นะคะ299เนี่ยไม่ได้โทรทางไลน์นะคะเป็นแบบพิมพ์5คำถามคือคุณพิมพ์คำถามทิ้งไว้แล้วก็หมอก็พิมพ์ต่อไปนะคะแต่ถ้าเกิดจะคุยเนี่ยก็คือ30นาที599ก็คือมีแค่2โปรโมชั่นอ้อและส่วนตอนนี้นะคะคือ ที่หมอมาตอนเช้าเพราะว่าช่วงวันศุกร์หรือวันอื่นที่หมอมาเช้าๆเพราะว่าช่วงสายๆเนี่ยหมอจะมีคิวที่แบบว่า ลูกดวงที่แบบว่าเป็นแบบเลกูล่าเนาะเลกูล่าน่ะก็คือลูกค้าแบบที่ดูดวงประจำทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยเนาะก็จะจองคิวแบบ ดูเกี่ยวกับธุรกิจดูเกี่ยวกับเรื่องชีวิตจิตวิญญาณของเขาปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วพอคุยแล้วสบายใจแล้วงานเงินเราก็มาเนาะอันนี้นะคะ คือหมอบอกเลยช่องหมอแจนเนี่ยนะคือเราเชื่อว่านะคะเราเชื่อมั่นและศรัทธาและเราลงมือทำเนาะนะคะจักรวาลนะคะเล็งเห็นเนาะนะคะหมอเชื่อว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้หมอเชื่อเช่นนั้นนะคะเนาะ โอเคเอาละค่ะเนาะ Angel นะจักรวาลจะมาแบบ Angel Answer ก็คือเป็นคำตอบที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณก็แล้วแต่หรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่คุณนับถืออยากจะนะคะดลจิตดลใจที่แบบว่าบอกหมอแจนว่าทำคลิปแบบนี้ให้คนนี้ในคลิปอะไรประมาณนี้บุคคลนะหรือว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นตัวคุณเองก็ได้อาจจะส่งแบบพลังงานนะคะมาถึงหมอแจนว่าหมอแจนหนูอยากรู้คำตอบโอเคเราจะมาทำสมาธิกัน5วินาทีนะที่รักนะ เอาละค่ะนะคะ The Fool นะ deck ที่กองการ์ดที่1เนาะ The World กองการ์ดที่2 The Devil นะกองการ์ดที่3 The Hermit นะคะกองการ์ดที่4นะ เราจะมาเปิดนะคะกองการ์ดที่1กันก่อนเลยนะ The Fool นะคะ อันนี้นะคะก็คือ Angel นะคะจะ answer คุณนะบอกว่า Big Happy Changer นะคะ ก็คือกำลังจะเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนาะนะคะ changer เนาะ โอเคนะความเปลี่ยนแปลงในที่นี้คืออะไรบ้างเนาะ big คืออะไรที่มันเป็นข่าวเกี่ยวกับแบบใหญ่ๆอ่ะเนาะในชีวิตคุณนะคะถ้าเกิดนอกเหนือจากความรักความสัมพันธ์นะความเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างอะที่เกิดขึ้นแบบใหญ่ๆไม่ใช่เกิดขึ้นแบบน้อยๆเล็กๆอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะแบบเปลี่ยนที่นั่งโต๊ะเก้าอี้กับในหน่วยงานทำงานอะไรเนี้ยคือไม่ใช่นะแบบนั้นนะ The Butterfly Twin Flame นะคะ Twin Flame นะ I like you นะคะ The Butterfly เนี่ยคือ relationship เนาะ relationship ก็คือ ความรักเนาะ นะคะ เขาบอกว่านะคะ healing นะคะ the inner shit ก็คือบางครั้งนะคะ บางทีถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะ มีความจริงจัง มีความเครียดในความรักความสัมพันธ์จนเกินไป ปล่อยให้มันเป็น The Fool อ่ะ คือเหมือนว่า The Fool นี่คือเลขศูนย์คือพลังงานที่การเริ่มต้นไปข้างหน้าค่ะ ไปข้างหน้าแบบ เหมือนว่าสัญลักษณ์เนี่ยก็คือเหมือนว่าคุณแบบแค่มีแบบดอกไม้มีสุนัขมีแบบ คือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือน backpacker อ่ะ คุณไปข้างหน้าแบบเนี้ยนึกออกไหมในความสัมพันธ์อ่ะ คุณไม่ต้องคิดคุณไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ข้างหน้ามันจะติดขัดมันจะอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณเป็นคนที่แบบเครียดคิดวิตกกังวลเนี้ย Big Happy Changer ก็คือ ให้คุณมีความสุข ให้คุณแสดงพลังงานที่มันเป็นแบบเหมือนเด็กๆอ่ะ ที่มันเป็น relax ที่เด็กๆแบบออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านได้แบบร่าเริงสดใสโดยที่คุณแบบไม่ต้องเครียดคิดมากอ่ะ The Butterfly ก็เหมือนมันมีผีเสื้อที่โบยบินออกไปแบบนะ รับแสงอรุณ รับน้ำค้าง รับดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เบิกบานใจอะไรแบบนี้เนาะนะคะ ก็คือ go ก็คือไปข้างหน้าแบบให้สู่จุดหมายอ่ะ ความสำเร็จของคุณในความสัมพันธ์อ่ะ คุณไม่ต้องกลัวอ่ะ ให้คุณแบบอย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความคิดที่เป็นเด็กคือเด็กจะไม่คิดเยอะแล้วก็จะลืมง่ายใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราอายุสักโอเค หมอหนูว่า30กว่าจะ40แล้วนะ หรืออะไรเงี้ย หนูก็ต้องคิดสิคะ โอเคก็หมอก็เข้าใจ แต่คือให้เราให้ปล่อยพลังงานให้มัน flow ไปอะไรอะไรประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้สองนะ Twin Flame นะ อันนี้คือข้อนี้นะ คือหยินหยางก็คือความ balance อะ balance ธาตุอะหยินหยางนะธาตุผู้หญิงผู้ชายหรือความสุขอะ balance ร่างกายตัวเราเองอะนะศาสนาเซนหรืออะไรเนี่ยที่เขาบอก balance หยินหยางคือ energy อ่ะให้มันสมดุลให้มันสมดุล บางครั้งมีพลังงานหยินเยอะบางครั้งมีพลังงานหยางเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะไม่สมดุลเนาะบางคนก็ป่วยหรือว่ามันมีแบบบางสิ่งบางอย่างลึกๆอ่ะถ้าที่เราเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ complete อ่ะ นะคะอันนี้คือ union เนี่ย twin flame คือจริงๆ twin flame มันจะเป็นดวงไฟคู่รักแห่งจิตวิญญาณใช่ไหม union แบบ reunion ก็ได้นะ twin flame คนนี้เป็นใครก็ได้ อันนี้หมอจะไม่ได้บอกนะคะเนาะนะคะ เขาเรียกว่านะคะ compliments us other ก็คือหมายถึงว่า บุคคลที่นะคะเข้ามาคบเข้ามาคุยกับเราเนี่ยก็คือเราก็ดูคิดวิเคราะห์ว่าคนไหนอ่ะสามารถเข้ากับเราได้อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ I like you ก็คือ someone like you ก็คือตัวเนี้ย like ตัวเนี้ยคือมันมี S นะโปรดสังเกตตรงนี้นะ คืออาจจะนะมีมากกว่าหนึ่งคนนะ คุณฟังดีๆนะคะ ตัวนี้คือเขาจะเขียนนะคะ มันเป็นจุดเหมือนว่าเนี่ย someone นะคะ like you ก็คือข้อหนึ่งเนาะ romance นะคะตัวนี้เนาะ is blooming ก็คือ romance โรแมนติกอะไรแบบนี้ คือมันจะมีแบบ คือแบบ like แบบที่มีแบบหนึ่งสองคือคนนี้โรแมนติกไหมคนนี้คุณชอบแบบไหนอะไรเงี้ย อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผู้ที่เลือกกองการ์ดกองนี้ สมมุติว่าคุณมีคนที่คบแบบหนึ่งสองสามหรือว่า เราก็ต้องแบบเอ้ยหมอหนูไม่ได้คบหลายคน เอ้ยเราสวยเราก็มีสิทธิ์เลือกใช่ปะถ้าเรายังไม่แต่งงานเราก็สามารถคบคุยใครได้หลายคน อันนี้คือไม่ได้เรียกเจ้าชู้ คือเรามีแบบเขาเรียกอะไรอะ choice เออ เราเป็นผู้เลือกนะ เราไม่ใช่ไปว่าหมอคะหนูจะเขาจะเลือกหนูไหมอะไรเงี้ยไม่เอานะลูก อันนี้คือกองนี้แบบคือพลังงานดีงามนะ เรามี choice เราก็มีสิทธิ์เลือกที่เราจะบอกว่าต้องการแบบไหน เนาะ อันนี้ก็คือ want to date ก็คือถ้าคุณต้องการออกเดทนะ ถ้าคุณชอบใครคุณก็ลองดูเปิดใจเนาะ เปิดใจแบบ คุณก็จะได้รับแบบความเปลี่ยนแปลงอ่ะ คุณก็จะไม่ได้ The Fool The Fool คือโสด เข้าใจใช่ไหมคะ The Fool คือคุณไปแบบคบใครแบบสบายๆอะไรเงี้ยชิลๆ แต่ถ้าคุณอยากลงลึกรายละเอียดก็นะคะ ออกเดทดูเนาะว่าถ้าคุณเลือกคนไหนแล้วก็คือความเปลี่ยนแปลงแบบว่านะอันนี้คือนะคะเป็นพลังงานที่จักรวาลอยากจะบอกคุณนะข่าวดีนะ อันนี้นะคะว่าคุณนะคะจะเจออะไรประมาณไหนเนาะนะคะ โอเคนะคะ deck ที่ 1 จบไปนะ กองการ์ดที่ 1 นะคะ เอาละค่ะทีนี้เราจะมาต่อกองการ์ดที่ 2 นะคะ The World นะคะสำหรับนะคะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกนะคะ The World นะกองการ์ดที่ 2 นะสำหรับผู้ที่โชคดีพบคลิปนี้นะคะ เป็นแบบ random นะ ข่าวดีความรักนะคะ จากจักรวาลนะคะนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวคุณนะคะของ นะคะที่คุณนับถือนะคะ ทุกสิ่งอย่างเนาะจากจักรวาลถึงคุณเป็นแบบเซอร์ไพรส์นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ pick a card The World นะ The World ก็คือเหมือนเป็นแบบ connection นะ connection ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน abundance นะ ความสมบูรณ์นะ ความสุขนะ แสดงว่าคุณ ในระดับหนึ่งแล้วอ่ะอาจจะมีความสุขความสมบูรณ์ในชีวิต เช่นนะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน คุณอาจจะไปใช้ชีวิตต่างถิ่นแดนไกล หรือในเมืองไทยก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องโซเชียล เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ คืออะไรได้หมดนะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะเนาะ คือถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยก็ติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าเป็นคนตัวเองเป็นคนไทยแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะ หรือว่าตัวคุณอะเป็นคนไทยแล้วก็พบรักกับชาวต่างชาติทางออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะเนาะหรือว่านะคะตัวคุณแบบตอนเด็กอยู่เมืองไทยนี่แหละ แต่ทีนี้ไปใช้ชีวิตตั้งแต่เรียนจบป .6 คุณก็ไปอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้นะ เหมือนว่าอาจจะไปถือสัญชาติที่ต่างประเทศอะไรได้หมดเนาะ นะคะ แล้วก็อันนี้ Cupid's Arrow นะ Engagement Ring นะคะเนาะแล้วก็ Soulmate โอเค นะคะ Cupid เนี่ยก็คือเขาเรียกอะไรอะ่ะ เราก็รู้กันอยู่แล้วนะ Cupid ก็คือเหมือนว่าความรักเนาะความรักเนาะ Love is coming เนาะ คือมันเหมือนประมาณว่าความรักความเนี่ยก็คือความรักพลังงานความรักเนี่ยกำลังจะเข้ามาเนาะนะคะเซอร์ไพรส์นะคะเห็นไหมคะเซอร์ไพรส์เนาะ invitation นะคะ or meeting นะคะเนาะนะคะ คือเอาง่ายๆแหละนะคะ จะได้มีการพบรักเหมือนว่าเราอาจจะเจอใครบางคนสักคนหนึ่ง อาจจะนัดออกเดทเนาะนะคะกำลังจะเข้ามานี้เนาะก็คือเป็นความสุขอะไรประมาณนี้เนาะ ความสุขครั้งนี้คือประมาณว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาบอกว่านะคะ คือ engagement เนี่ย ring เนี่ยก็คืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนเป็นการมั่นหมาย เป็นการตีตาจองเนี่ยเนาะแหวนนะเราก็เข้าใจอยู่แล้วเนาะแบบเราก็แบบ ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจเลือกฉันอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ partner เนาะ partnership เนาะนะคะ ทีนี้ soulmate เนาะ soul connection นะคะ คือ soul connection เนี่ยมันจะเป็นพลังงานเนื้อคู่นะ มันจะแยกย่อย กว่า twin flame นะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ บางท่านเนี่ยไม่เข้าใจคำว่า twin flame soulmate twin flame เนี่ยบางทีเข้าใจแล้ว แต่บางทีเข้าใจอาจจะยังไม่ตรงหรืออันนี้หมอแจนก็คือ หมอแจนจะบอกว่า soulmate คือเนื้อคู่นะ เหมือนเป็นคู่รักที่แบบช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะเนาะให้เราประสบความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้า twin flame ดวงไฟคู่รักทางจิตวิญญาณ เรากับเขาอาจจะรู้สึกถึงกันตลอดแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ที่รักบางทีมันจะมี karmic เข้ามาเนาะมันจะมีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ศาสนาพุทธเขาเรียกว่าวิบากกรรมอะประมาณนี้ให้เราไปเรียนรู้ทางชีวิตจิตวิญญาณก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันหรืออะไรประมาณนั้นบางคนก็ไม่ได้เจอกันนะ twin flame นะ แต่ถ้า soulmate เนี่ย คือเหมือนว่า คือมันเป็น soul connection ที่เราเหมือนมีพลังงานที่แบบเขากับเราตอบรับเข้ากันดีเหมือนเคมีเข้ากันนะคลิกกันนะเข้าใจกันนะแล้วไม่ได้ทำร้ายกันให้เจ็บปวดนะคะ ที่รักเนาะ นะคะเนาะ นี่ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้คือจะเป็นข่าวดีที่เหมือนแบบ คุณอาจจะเจอคนนี้คือมีข่าวดีแบบบางคนก็อาจจะมั่นหมายหรือถึงได้แต่งงานคือแบบเราแบบ angel สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะแบบว่าบอกคุณแล้วว่า คุณมาถูกทางแหละคุณมาถูกทางคนนี้แหละบางทีมีคนกำลังคิดนะว่าเฮ้ยชาวต่างชาติคนนี้เขาแม่งหลอกกูเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือเป็นคลิปนะคะแต่หมอเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้แต่ตัวเนี้ยหมอก็บอกเสมอๆนะว่ามันเป็นคลิปที่สุ่มเขาเรียกอะไรอะสุ่มขึ้นมา random มาเนาะสุ่มขึ้นมาพลังงานที่คุณดึงดูดกับหมอไหมหรือพลังงานที่ angel สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะบอกคุณ angel เขาเรียกอะไร angel เขาเรียกอะไรจะ connect กับคุณนะนะการ์ดกองไหนอย่างนี้แต่หมอยังเชื่อเสมอว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะช่วยให้ความแม่นยำมากขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดคุณได้กองนี้แล้วคุณคิดว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้มีแนวโน้มประมาณนี้ค่ะหมอเนาะว่าใช่ไหม ก็คือมาถามหมอให้หมอ confirm ก็ได้ว่าหมอเนาะจริงใช่ไหมเราก็จะได้เปิดไพ่ดูเลยว่าโอเคมันเป็นไปในแนวทางเดียวกันเนาะแต่หมอเชื่อเกิน 70% นะว่าการเสี่ยงทายเนี่ยมีความแม่นยำนะหมอบอกเลยแต่คนอื่นเป็นไงหมอไม่ทราบนะช่องอื่นเนาะ โอเคนะคะกองการ์ดที่2นะจบไปเนาะ มีพลังงานของถ้าคนที่ยังโสดนะโสดแบบโสดมากเลยอะ แต่คือแบบคุณมีความสำเร็จทางหน้าที่การงานคือมีความสุขได้ใจตัวเองแล้ว abundance เนี่ยคือแบบมีความสุขมีความสมบูรณ์พูนสุขแล้วแต่ Love is coming คือกำลังนะกำลังจะเข้ามาเนาะความรักเนี่ยอาจจะภายในก่อนสิ้นปีไหมนะคริสต์มาสหรือว่าอาจจะปีหน้าก็ได้นะคะ ที่จะได้เจอเขาคนนั้นประมาณนี้นะ สรุปจบไปนะคะ นะคะ กองการ์ดที่นะคะ2นะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกนะคะ กองการ์ดที่3นะคะสำหรับผู้ที่โชคดีพบคลิปนี้เป็นแบบ random นะคะ ข่าวดีความรักจากจักรวาลถึงคุณแบบเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นแบบ pick a card นะคะ หมอเชื่อว่านะคะไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้สำหรับผู้ที่เลือก Devil นะคะ บางคนมีความรักนะคะ แต่นะคะอยากให้นะคะ angel เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณมีคำถามอันนี้คือคำตอบของคุณนะ โอเค meditation นะคะ bring answer นะคะ เมื่อคุณ bring คำนี้คือ the devil นะ กองนี้คือจะมีพลังงานของบางคนนะ จะชอบสวดมนต์ หมอบอกเลยนะ สวดมนต์แล้วก็ไหว้พระอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือ connect ทางจิตวิญญาณได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะ soul connection ของคุณนะ นะคะ เวลาที่คุณนะคะต้องการคำตอบนะ ให้คุณนั่งสมาธิ นะคะ สงบจิตใจอยู่คนเดียวแบบเงียบๆเนาะไม่ต้องคิดถึงอะไร ตรงนั้นมันจะมีแสงสว่างที่มันเป็นคำตอบให้กับตัวคุณนะคะเนาะ เอาละค่ะ Separation นะคะ Healthy Choice นะคะ Mirror นะ กระจกนะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ่ะ การดูแลสุขภาพ นะคะกองการ์ดนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนบางคนก็ทานมังสวิรัติทานเจวีแกนอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ เขาบอกว่า missing you thinking about you อ่ะนะคะ คือมันเป็นการที่นะคะเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ความรักอ่ะ สมมติถ้าตอนนี้คุณกำลังโสดอยู่ คุณคิดว่า โอเค คุณชอบปฏิบัติธรรม คุณแบบไม่คิดเรื่อง อะไรอ่ะ มีความรัก มีแฟน เรื่องเงินทอง เรื่องอะไรมากมาย แล้วคุณรู้สึกเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณเหมือนมีรู้สึกว่าไม่สามารถเอาใครออกจากหัวได้เนาะในที่ผ่านมา แต่ทีนี้คุณก็เรียนรู้ทั้งจิตวิญญาณมาได้ในระดับหนึ่งแล้ว ก็อาจจะคิดว่า เอ้ย ฉัน ไม่อยากมีความรักและหันมารักตัวเองมากขึ้น เด็กนี้กองการ์ดเนี้ยจะเป็นคนที่รู้สึกรักตัวเองมากขึ้น รู้จักคุณค่าของตัวเองนะคะ ในอนาคตเนี่ยก็คือมันมี เขาเรียกอะไรข้อความเนาะจากคนรักของคุณเนี่ยเนาะเป็นดอกกุหลาบเนาะที่เป็นคำพูดแบบที่จะบอกว่าผมคิดถึงคุณ ผมกำลังคิดถึงคุณเนี่ยเขากำลังส่งข้อความข่าวสารเหมือนเป็นดอกกุหลาบความรักเนี่ยอันเนี้ยให้คุณนะคะ of future คือ future the future ก็คือ of future คืออนาคตเนาะในอนาคตเนี่ยคุณจะได้เจอหรือว่านะคะมันเป็นพลังงานที่ เขาเรียกอะไรอะศีลเสมอกันอะศีลเสมอแล้วเจอกันนะคะ Making healthy choice in love นะคะ in life นะ and in life life กัน life ในที่นี้ life แบบ life แบบชีวิตนะอะ คุณรักอะไรนะคะ ก็คุณแบบคุณรักอะไรคุณทำแบบนั้นนะคะ self love self care ก็คือดูแลความรักของคุณดูแล อ่ะตอนแรก self care ก็คือดูแลสุขภาพดูแลจิตใจของตัวคุณเองก่อนนะคะ ก่อนที่ จะรู้จักรักผู้อื่นประมาณนี้ นะคะ mirror อันนี้คือ กระจกอันนี้คือมันจะในสะท้อนเขาเรียกอะไรอะ่ะ คือปกป้องอะความรู้สึกของตัวเองเขาบอกเหมือนมันเหมือนหมายถึงว่า relationship อะนะคะ reflect ก็คือเวลาที่เราส่องกระจกใช่ไหมคนในกระจกนะคะ คือเราต้องรักตัวเราเอง แล้วเราก็จะสะท้อนออกไป คนที่เรารักเราต้องการเนี่ยก็คือหมายถึงว่าให้ดึงเขาเรียกอะไรพลังงานความรักทางชีวิตจิตวิญญาณของคุณนะอะคุณตอบคำถามตัวเองก่อนว่า คุณรักคนคนนี้ใช่ไหมเออคนนี้จะมาอยู่ในชีวิตคุณ คุณต้องการอะไร1 2 3 4 5ที่คุณเขียนไว้ ผู้ชายคนนี้เขาคนนี้ความรักอันนี้คือมีไหมถ้ามีก็โอเคนะ นะคะ ถ้ามีก็โอเค ถ้าเกิดคุณได้คำตอบอันนั้นแล้วอะนะคะ คุณถามใจตัวเองเลยเนาะ ก็เหมือนว่าเวลาที่คุณนั่งสมาธิมีสมาธิที่ดีเนี่ย คุณก็จะได้คำตอบนะคะเนาะ เรียนรู้ที่จะรักนะคะ ตัวเองก่อนแล้วก็รักผู้อื่นนะคะ ไม่ต้องกลัวความผิดพลาดหรือความผิดหวังในอดีตอันนี้นะคะ ของ The Devil นะทำไมพลังงานแบบตรงกับการ์ดข้างหน้าเลยอะ่ะ หมอไม่ได้ดูข้างในก่อนนะ แล้วก็คือข้างหน้าเนี่ยก็คือจะเลิกมาวางเลยนะ ไม่ได้ดูข้างในว่ามันจะอะไรนะบังเอิญมันแบบคือทุกทุกกองการ์ดเลยนะ ถ้าใครเลือก Devil นะ คุณลองไปดูของ The World กับ The Fool อะนะ คือจะคล้ายกันเลยอะแบบคุณจะรู้สึกเลยว่า เอ้ยทำไมมันเป็นแบบที่จัดมาแบบมันใช่เลยอะนะ อันนี้นะคะ The Hermit นะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่โชคดีพบคลิปนี้เป็นแบบ random นะคะข่าวดีความรักจากจักรวาลถึงคุณนะคะ ถ้าคุณมีคำถามอันนี้คือคำตอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของนางฟ้าของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะเนาะ Pick a card เนาะหมอเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ The Hermit นะคะฤาษีนะคะ ผู้นะมีโลกส่วนตัวสูงSuccess นะคะ ข่าวดีจนแบบเซอร์ไพรส์นะคะ The Hermit เนาะก็คือผู้เรียนรู้ทางชีวิตจิตวิญญาณ Abundant wow my god wedding ring oh my god kiss นะคะโอเค เอาละนะคะ keep นะคะ keep a positive mindset นะคะเนาะ abundant ก็คือ มีความสุข มีความสมบูรณ์แบบอ่ะนะคะมีความสุข มีความสมบูรณ์แบบนะคะ ตัวนี้นะนะคะ what you want นะก็คือ บางสิ่งบางอย่างนะอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะอะไรที่คุณต้องการนะคะเนาะความสุขประสบความสำเร็จนะคะคือให้คุณ mindset ในเชิงบวกอะเนาะเหมือน positive thinking ประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะมันไม่ได้โดดเดี่ยวอะ บางคนนะคะจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่โดนโดดเดี่ยวหรือ กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองหรือโสดมาอย่างยาวนานเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนว่า เรียนรู้ชีวิตจิตและวิญญาณในระดับหนึ่งและตอนนี้คุณประสบความสำเร็จทางชีวิตทางการงานการเงินนะหมอบอกเลย success คำนี้คือคุณประสบความสำเร็จแล้วแหละเนาะ abundance ก็ยังยืนยันว่าความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตคุณนั้นมีขึ้นแล้วนะคะ ต่อมาเนาะ นะคะ ตัวนี้คือมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเป็นลูกน้ำเนาะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอันไหน นะหมอก็คือจะเอาอันแบบที่ดีที่สุดอะ ให้คุณนะ wedding ring นะคือ wedding เนี่ยนะคะ เราแต่งงานใช่ไหมล่ะกำลังแต่งงานเนี่ยมีแหวนแต่งงานมีคู่รักอะไรประมาณนี้เนาะก็คือ คำว่า promise ก็คือมันเหมือนสัญญารักที่บาทหลวงอะจะถามคนคนหนึ่งกับอีกคนคนหนึ่งว่าคุณจะสัญญาที่จะแต่งงานจะรักกันอะไรประมาณนี้อันนี้คือ union เนี่ยมันเหมือนแบบ คืออะไรอะแบบการวนมาเจอกันก็ได้การมาเจอกับคนรักคนนี้แล้วได้แต่งงานเนาะก็คือเหมือนว่าเรารอใครสักคนหนึ่งแล้วก็ได้มาพบกัน wedding นะคะ marriage นะคะก็คือ กำลังจะแต่งงานเนาะsoul connection เนี่ยนะคะ eternal love เนาะก็คือเหมือนว่าชีวิตจิตวิญญาณเนี่ยมัน connect กับผู้ชายคนนี้ไหมที่เรามาเจอที่เรามาบรรจบกันเนี่ยเนาะมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ คือคุณเรียนรู้ชีวิตจิตวิญญาณกองเนี้ยหมอเชื่อว่าคุณเชื่อพลังงานแบบนี้ถ้าคนนี้ connect กับคุณใน soul connection คุณก็โอเค say yes เนาะนะคะ kiss นะคะ kisses นะคะคำนี้ก็คือเหมือนว่า giving นะคะ receiving นะคะ afterนะคะ feeling in love เนาะ feeling in love นะคะ living นะ คือเหมือนว่ามีพลังงานความรักที่แบบ เหมือนแบบกำลังมีความรักกำลังมีความรักนะคะคือแบบอารมณ์โรแมนติกอารมณ์รัก kiss เหมือนเราอยากจะแบบ kiss ใครสักคนหนึ่งหรือว่าเราแบบ จูบไปกับสายลมอ่ะแล้วก็ให้ถึงเขาคนนั้นหรืออะไรประมาณนี้นะนะคะเร็วๆนี้นะคะคนที่โสดดีใจด้วยอาจจะเจอคนรักนะคะคู่รักนะคะถึงได้แต่งงานนะคนไหนที่คบกันแล้วก็ขอให้นะคะมีความสุขเนาะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้หมอแจน JP16 tarot ด้วยถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะรับเลขมงคลสำหรับหาแฟนต่างชาติติดต่อสื่อสารการงานการเงินโชคลาภ ได้หมดนะคะแอดไลน์มาเนาะวันนี้หมอแจนไปก่อนนะขอบคุณค่ะ